ร่วมปันฝันโดย ครบถูกดีที่ไทยวัสดุ โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข ลามิน่าฟิล์ม
สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังได้รับชมอยู่นี้ จอทีวีของท่านไม่ได้เสียแต่อย่างใดค่ะ แต่เป็นตอนพิเศษของรายการปันฝันปันยิ้ม ที่จะพาท่านไปพบกับผู้พิการทางการมองเห็น และได้รับรู้ได้รู้สึกแทนการมองเห็น เหมือนที่พวกเขากำลังรู้สึกอยู่ในตอนนี้ค่ะ ในช่วงนี้ดาราจิตอาสาของเราพร้อมมากๆแล้วค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมทั้ง แปด ฐานสำหรับฐานของการเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ไปดูค่ะว่าโลกที่มืดมิดจะสว่างไสวได้ยังไง ในสายตาของเขาค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้เรียนรู้กันแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
โอเคครับ ในนี้ก็คือคณะนี้ก็เป็นเหรียญไซเลสที่องค์การอาหารและยาให้กับพระราชินีนะครับผม
อืม แล้วตอนนี้น้องๆที่นั่งรอใหม่อยู่เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อ ตอนนี้พวกน้องๆกำลังนั่งฟังพระราชกรณียกิจอยู่ครับผม
ฟังได้เลยเหรอคะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ฟังได้เลยครับผม
โอ้ค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับน้องๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ รบกวนนะคะ
โอเคได้ครับ อ่าทางแคบหน่อยนะครับ ระวังประตู โอเค
ไปค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้มันเป็นเสียงเพลงค่ะ แล้วมีคนพูดละ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิทรรศการส่วนที่สอง ซึ่งจัดแสดงเกี่ยวกับความรู้เรื่องสุขภาพ และนวัตกรรมทางการแพทย์
เขาให้ความรู้อยู่อะค่ะในเนี้ย
ห้องนี้มีสิ่งแสดง แปด ฐาน เรียงกันตามแนวรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า วิธีการคือ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ ใช้มือขวาจับราวโลหะด้านข้าง เดินไปข้างหน้า พร้อมกับรูดมือไปตามราวโลหะ กระทั่งสัมผัสแผ่นยางนูน ให้หยุดและหันซ้าย ก็จะพบกับฐานวางสิ่งแสดง
ก็เนี่ยค่ะ คือเขาจะบอกให้เราหยุดค่ะ แล้วก็ให้เราหันซ้ายไปจับอวัยวะแบบจำลองของเราอะนะคะ อย่างเช่นตาค่ะ และในเนี้ยเขาก็จะบอกว่าถ้าจับจับซ้ายสุดก็จะเป็นอะไร ตรงกลางเป็นอะไร ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะสอนด้วยว่าถ้ามันเป็นโรคอะไรขึ้นมาต้องรีบไปหาหมอเลยวิธีรักษาค่ะ เนี่ยบอกมาเลยค่ะ น้องๆได้ความรู้เต็มค่ะ
ตากับการมองเห็น ร่างกายของเรามีอวัยวะทำให้มองเห็นสองส่วน คือตาและสมอง สิ่งแสดงต่อไปนี้จะช่วยให้คุณได้รู้จักส่วนสำคัญและหน้าที่ต่างๆของตา เรียนรู้โรคตาที่เป็นสาเหตุสำคัญของตาบอด สายตาเลือนลาง และแนวทางรักษา
รู้สึกว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ได้รู้เกี่ยวกับโรคต่างๆค่ะโรคเกี่ยวกับเต้านมเกี่ยวกับช่องท้องค่ะ